ผมไม่อยากดูเว้ยไอ้เหี้ยคือไอ้เหี้ยกูอายเว้ยแล้วแบบผมพูดตรงๆนะคลิปตอนเด็กอะไรที่พวกคุณเห็นไอ้เหี้ยแม่ผมบังคับหมดเลยคุณเชื่อว่าผมเคยจะตัดผมอายจัดแบบว่าคลิปเก่าคลิปอะไรเงี้ยผมแม่งจะตัดจะตัดแม่ลูกกับแม่เลยจริงๆยังเจเล็บสกปรกจัดขอโทษที
ยังเจเคยเอาหมูยอยัดรูทวารไหมถ้ายังไม่เคยให้ลองดู
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งหยุดเล่นมุกเกดี
กูรู้ไอสัตว์มึงไม่กล้าต่อยไม่กล้าชอกอนะเด็กอหอเฮียไรมึงไม่จบมหก เจ not like us เจ not like us
มึงอย่ารั่วมึงอย่ารั่วยังโรบอยอย่ารั่วไอ้เหี้ยจนเงียบๆจนเงียบๆทั้งอาวายทั้งอาวายใครมีตังค์ครับ
พี่ควยขิงแล้วครับเจอ้าปากสิครับอ้าน้องเจแหกรูทูตสิคะอยากถลวงรูทูตน้องเจมากรูขี้เจหอมหอม
เฮ้ย พอดีมึงเลิกเล่นมุกเกดี ต่อไปนี้ผมจะไม่สูบบุหรี่ออกไปแล้ว
ลุง has just tipped สามสิบห้าบาท TikTok ลงคลิปเก่าพี่เยอะเลยแบบพวกสมัยเด็ก
ก็ ไม่สูบกัญชาออกไปผมพูดจริง ผมไม่อยากดูเว้ยไอ้เหี้ยคือไอ้เหี้ยกูอายเว้ยแล้วแบบ ผมพูดตรงๆนะคลิปตอนเด็กอะไรที่พวกคุณเห็นไอ้เหี้ยแม่ผมบังคับหมดเลยคุณเชื่อว่าผมเคยจะตัดตอนผมโตมาแล้วผมมาทำเพลงนะผมอายจัดแบบว่าคลิปเก่าคลิปอะไรเงี้ยผมแม่งจะตัดจะตัดแม่ลูกกับแม่เลยจริงๆผมพูดจริงผมอายจัดผมจะตัดแม่กับลูกเลยผมอาย
Anonymous has just tipped ห้าสิบบาท
ผมเป็นนักเลงอ่ะ
วันนั้นหนูอมเสียวไหมคะ
วันไหนคือผมเป็นนักเลงอ่ะ แล้วคือผมแม่งความทรงจำตอนเด็กอะไรผมจำไม่ค่อยได้เว้ย เล่นยาเยอะแหละง่ายๆไอ้เหี้ย
Anonymous has just tipped สามสิบห้า บาท สวัสดีครับ ผม ที เจ ที เจ โรบริดครับ วันนี้จะมาแสดงบทดราม่าครับ แม่ครับฮือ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 
รู้อะ ผมอายจริงไอ้เหี้ย
พี่เจสรุปโนบิตะอะไรไว้ผมทรงรากไซ
ไม่รู้ ลูกทรพีไม่ทรพีตอนตอนนี้ผมกับแม่ผมรักกันเหมือนเดิมแล้วแต่หมายถึงว่า
สี่แบง has just tipped สามสิบห้า บาท อ้าปากหน่อยน้องชายพี่จะเสร็จแล้ว
สามพันละคนดูสามพันละวีน่า
Anonymous has just tipped หนึ่งร้อยสิบห้า บาท เอาไปค่าบุหรี่อย่าไปมีเมียเยอะนะเว้ยทำเพลงดิสรัฐบาลหน่อย
วีน่า ขอบคุณครับไม่ซื้อครับไม่ซื้อบุหรี่ผมเลิกสูบบุหรี่แล้ววีน่าสามพันแล้วเธอวีน่าฮัลโหล
เกินไปนะเจลูกแม่นี้บอกว่าจะตัดกับแม่นี้ถ้าแม่นี้ฟังดูไลฟ์จะรู้สึกยังไงจะทรพรแม่นี้เฉย
แม่นี้รักผมเหมือนเดิมแหละยังจิตโอ้โหแม่งมองกูแย่กันไปแล้วไงพวกมึงอะ <laughs> มาอย่างเร็ววันนี้ธรรมดาครับคนขยันคนขยันมันก็เป็นงี้ไง โอ้โหเอ็กโอมดูนี่มารอดูรอดู
เอ็ก เอ็ก โอ เอช เอ็ม has just tipped สี่สิบ บาท เจจำกูได้ไหมเพื่อนกูโชกูเดนไอบิ๊กเบสเอาตูดอยู่ช่วยกูด้วยอาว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 เว
ชิบหายแล้วช่วยเอ็กโอมด้วยทุกคน ช่วยเอ็กโอมด้วย
ฟันเริ่มเหยินอีกแล้วนะน้องชายยังเลม
โอ้ยพี่ด่าแรงเกินพี่บาสมึงมึงแท็กมึงแท็กอะไรฮาๆมาดิที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่คลิปกูตอนเด็กหรือว่าแบบหรือว่าไม่รู้อ่ะขอฮาๆคลิปตอนเด็กแม่งฮาตรงไหนวะไม่ฮาเฮียปล่อยกูเป็นนักเลงไอ้เฮีย เฮ้ยหน้าแม่งไม่เหมือนกูเลย
Anonymous has just tipped สามสิบห้า บาท อวยพรวันเกิดครับ
ทุกคนผมถามจริงหน้าเหมือนผมแล้วเนี่ยมันเหมือนผมเหรอเฮ้ย ไอ้เหี้ยอย่าให้กูไม่ไหวนะคือพวกมึงแม่งแต่งแบบว่าไอ้เหี้ยแต่งจากเออง เอ ไอ อะไรกูไม่รู้อ่ะคือทำกูอ้วนก็หนักพอละ มึงทำหน้ากูเป็นหน้าใครอีกไม่รู้เฮ้ย แล้วมึงดูการแต่งตัวใส่กระเป๋าเอาไว้ใส่มึงจะให้เป็นใครเนี่ย คนมาเห็นแม่งเข้าใจผิดอีกไอ้เหี้ยกูถามจริงเหอะไอ้เหี้ยหน้ามันไม่เหมือนกูเลยเหมือนเหมือน ไอ้เหี้ยแชทแม่งบอกว่าเหมือนไอ้สัส
Anonymous has just tipped สามสิบห้า บาท พี่เล่น Roblox ต่อเถอะครับ ผมไม่ไหวแล้วจะเสร็จ
เฮ้ยอะไรมีอารมณ์กับ Roblox เหรอวะเฮ้ยคนดูสามพันห้าไอ้เหี้ยคนดูสามพันห้าผมคือไม่พูดเยอะเลยจริงๆแต่กูไม่พอใจเนี่ยไอ้พวกที่แม่งทำกูอ้วนเนี่ยคือทำไมทำไมต้องอยากให้กูอ้วนเหรอวะคืออะไรคือผมเลิกยาแล้วคือผมต้องกินข้าววันละยี่สิบมื้อเหรอหรือไงคือผมต้องไปกินชาบูทุกวันเหรอหรืออะไรคือมึงทำอ้วนแบบน่ารักน่ารักก็ได้ไงคือมึงจัดให้กูห้าร้อยโลเลยเนี่ยประเด็นเนี่ยมึงจัดให้กูห้าร้อยโลเนี่ยเฮ้ยขอคลิปฮาๆดีแท็กมาใหม่หน่อยทุกคน
ณัฐวัฒน์ขีดล่าง สองพันสิบสอง has just tipped สี่สิบ บาท ขอโทษครับ วันศุกร์ผมไม่ได้มาดูผมไปดูคอนเสิร์ตยังโกมาให้อภัยผมไหมครับ follow กับได้ไหมชื่ออีกตามโด
ด่าแม่งว่าอะไรดีวะไอตัวเนี้ยเฮ้ยเม้นเม้นอะไรใน TikTok ที่มันไม่แบนน้องวะด่าเขาว่าอะไรได้บ้างวะ
ลุกมัมนี้
เมนอะไร
has just tipped สามสิบห้า
จะไม่โดนแบนหรอ
บาท มึงจะเป็นนักฆ่าเป็นนักเลงเหี้ยไรกูจะฟ้องแม่นี้
เออพี่พี่สุครบยังวะ
แก๊งเรามาครบยังเนี่ยแก๊งเรามาครบยัง
ครบยัง หมดแล้ว ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
มาครบแล้วเจแล้วครับ
มามาเข้า Roblox ดิ
ไปเลยพี่เจกล้องใหญ่ไปไหมคอ
ไปไปไป
กูไม่เล่นเกมไม่เล่นตัวเล็กตัวใหญ่ไม่เล่นละคร I don't play about มันมาในบาทเดียวกูก็ไม่ยอม